ลูกค้าที่สั่งซื้อตู้กาแฟจากยูโคโค่นะครับสิ่งที่รับเลยนะครับจะเป็นโครงตู้ท่อนบนนะครับ แล้วก็โครงตู้ท่อนล่าง และสำคัญที่สุดอันนี้คือหัวใจของกาแฟก็เรียกว่าเครื่องชงกาแฟนะครับท่านจะได้รับด้วย และก็มีถังน้ำ2ใบนะครับถังน้ำ20 ลิตร แล้วก็ถังน้ำ10 ลิตร พร้อมกันนั้นนะครับยูโคโค่แถมผงกาแฟให้อีกนะครับ6ถุง3รสชาติ และสำคัญที่สุดมีกาแฟแล้วต้องมีแก้วกาแฟ อีก150ใบนะครับ พร้อมกันแล้วเรามาติดตั้งกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นำตู้ท่อนบนมาประกอบตู้ท่อนล่าง โดยขันน็อตให้แน่นทั้ง4มุมโดยใช้กุญแจเบอร์10ขั้นตอนที่2ยกเครื่องชงกาแฟไปไว้ด้านในโครงตู้และเสียบปลั๊กข้างบนด้านซ้าย ขั้นตอนที่3ต่อน้ำเข้าตัวเครื่องชงกาแฟ 1. นำสายปั๊มน้ำหัวสีดำใส่ในถังน้ำ20 ลิตรและปิดฝาสีฟ้าถังน้ำให้สนิท 2. สอดสายปั๊มน้ำกับสายไฟผ่านรูตู้ท่อนล่างไปยังตู้ท่อนบน 3. ต่อจุกสีขาวต่อกับสายปั๊มน้ำแล้วก็หมุนให้แน่น 4. ต่อจุกสีขาวกับเสียบสายไฟเข้าเครื่องชงกาแฟ ขั้นตอนที่ 4 วิธีการเติมผงท่านก็ฉีกซองกาแฟตามรสชาตินะครับจะมีรายการติดตามโถนะครับ3รสชาติเลยก็โถหนึ่งใส่ได้2ถุงนะครับ2ถุงแล้วก็ปิดฝาให้สนิทหลังจากนั้นท่านก็สังเกต ข้างหลังโถก็จะมีเกลียวด้านหลังนะครับหลังจากนั้นดันโถเนี่ย ให้ชิดเข้าไปข้างในทั้ง3โถนะครับเมื่อดันเข้าไปแล้วข้างหน้าจะเห็นท่อนะครับเราก็หมุนลงมานะครับหมุนลงมาเพื่อให้ตรงกับกรวยที่รองรับภาชนะข้างล่าง ทำแบบนี้ทั้ง3โถ ขั้นตอนที่5วิธีการเติมแก้วนะครับเราก็ เอาพลาสติกออกแล้วก็ถอด กรวยนี้ออกนะครับ แล้วก็คลี่แก้วแต่ละใบนะครับ ใส่เข้าไป ไปเรื่อยๆนะฮะอย่างนี้นะสังเกตดูนะครับ ทีละใบก็ได้นะครับเพื่อเราจะได้สังเกตดูว่า มันติดตรงไหนบ้างของแก้วนะครับ เวลาลูกค้าใช้ จะได้ไม่สะดุด นะไปเรื่อยๆนะครับเราใส่แก้วเรียบร้อยนะครับก็เอาพลาสติกครอบ ใส่ในนี้เลยนะครับ คือรอบหนึ่งได้ประมาณ 50-70 ใบ นะครับเมื่อใส่แก้วอะไรเรียบร้อยหมดแล้วเราก็ปิดเครื่องปิดหน้าเครื่องนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราเสียบปลั๊กไฟนะครับแล้วก็เปิดเบรกเกอร์ที่อยู่ด้านบนซ้ายมือ นะครับหลังจากนั้นเรามาเปิด สวิตช์ไฟในเครื่องนะครับด้านล่างซ้ายมือปุ่มสีแดงเปิดเลยครับ เครื่องก็จะทำงาน เรียบร้อยครับ